อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกับทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็เป็นวันที่เรารอคอยนะครับก็คืออีเวนต์จี้ Pick up เข้ามาแล้วนะครับส่งท้ายก่อนอัปเดตนะสำหรับใครที่กำลังรอลุ้นอยู่นะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรแจ่มๆให้เราทำบ้างสำหรับรอบนี้นะครับก็มีจี้ใหม่เข้ามาด้วยนะพร้อมกับจี้เลหลังอีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวขอดู skill จี้ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงก็เข้ามาตัวเดียวเลยนะครับเป็น Dark รถบัสเบรกแตกนะ skill มีอะไรบ้างก็มีเมื่อก่อสร้าง landmark หรืออัปเกรดนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทอยเต๋าอีกครั้งไม่มี effect double แล้วก็จำกัดใช้งานได้แค่สองครั้งนะครับอุ้ย skill สร้าง land และทอยต่อนะครับ สี่ ห้าอุ้ยเกียนอยู่นะ skill นี้นะครับ เอ้ย skill เกียนมาว่ะนะแล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับอันนี้ก็เป็น skill Dimension หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและสุดท้ายก็มีใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวเฮ้ย skill ดูดีอยู่นะนะครับ Dimension กับขังคุกเนี่ยปกติเขาก็เล่นกันอยู่แล้วนะแล้วก็มีทอยต่อมาอีกนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำกัดแค่สองครั้งนะครับอันนี้ผมไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่ามันออกแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าพลิกเกมได้เลยนะครับเออ skill เกียนนะไอเนี่ย จี้เกียนนะครับ ถึงแม้จะให้มาสี่สิบห้าแต่ถ้าสี่สิบห้าออกแค่ครั้งเดียวอ่ะคือแบบ จากฝ่ายตรงข้ามจะรอดไม่รอดแล้วนะเออโอกาสน้อยมากที่จะรอดนะถ้า skill นี้ออกนะเป็นอะไรที่เกียนเอาเรื่องเลยนะ skill โดยรวมผมก็ด้วยว่าเป็น skill ที่ดีและใช้ได้นะครับเออหาตัวเล่นน่าน่าจะได้อยู่ว้าวผมให้ผ่านอยู่นะครับสำหรับจี้นี้เนี่ยเออโอเคอยู่นะครับเรื่องความเหมาะสมกับการ์ดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีว่าตัวอะไรใช้บ้างนะครับแต่เรื่องความเกรียนเนี่ยผมบอกเลยว่า skill ทอยต่อไอเนี่ยเกรียนจริงนะครับอืมออกทีนี่หนาวแน่นอนอ่ะจี้ใหม่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูจี้ที่เข้ามาเลยหลังบ้างนะว่ามีอะไรมาอีกนะครับโอเครถบัสใหม่ใช้ยี่สิบห้ากุญแจนะครับเป็นจี้แบบ Pick up นะแล้วก็มีคาถาหัวกะโหลกก็เป็นจี้ที่อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับแต่หาตัวเล่นค่อนข้างลำบากนะเพราะว่า skill จี้มันมันดูเอาไปจัดเซตกับตัวอื่นค่อนข้างลำบากเลยอืมก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับต่อมาเป็นระเบิดนะอันนี้มีโล่ซูเปอร์บียิงระเบิดแล้วก็มียกเว้นค่าผ่านทางนะครับอันนี้ก็เป็นจี้ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามนะมีการตายให้ด้วยอืมก็เป็นอีกจี้ทางเลือกและการสลับใครที่อยากเพิ่มความอึดให้การ์ดตัวละครตัวเองนะก็ลองเอาไปจัดเซตดูนะจี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาทีเด็ดนะครับหมวกป้องกันขโมย marble นะครับอันนี้ก็แน่นอนกันเท่า off เลยนะเพราะฉะนั้นใครเล่น off สี่สิบอยู่ตัวนี้ข้ามได้เลยนะแม่งเปอร์เซ็นต์เท่า off เลยนะสลับหมวกไอการเอฟเฟกเอ้ยไม่ใช่การเอฟเฟกการขโมย marble นะครับก็เปอร์เซ็นต์ต่ำเตี้ยเลียดินมากนะครับพูดง่ายๆก็คือมันไม่ควรจะเปอร์เซ็นต์เท่า off นั่นแหละนะครับเออเอามาเปอร์เซ็นต์สักห้าสิบก็ยังดีนะครับเออเอาเท่าชาวบ้านชาวช่องนะจะน่าทำกว่านี้นะอันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นนกติดนะครับนกติดดำตัวนี้มีเมืองผุดนะครับมี Dimension และสุดท้ายก็เป็นป้ายหยุดนะครับตัวนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมนะในยุคนี้เนี่ยมันก็มีจี้ป้ายหยุดเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูกับการ์ดที่ตัวเองเล่นนะว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมก็ให้ จี้ที่เป็นประเภทป้ายหยุดเนี่ยสองตัวหลักๆจะเป็นแฮมสเตอร์โอลิมปิกนะครับกับเออเนรเทศกักขังนะสองตัวนั้นนะจะดูดีกว่านะครับคุณลองไปเปรียบเทียบดูว่าเออการ์ดคุณน่ะได้ใช้ Dimension หรือเมืองผุดหรือเปล่านะถ้าไม่ได้ใช้สอง skill เนี่ยคุณไปหาใช้พวกเนรเทศกักขังหรือไม่ก็แฮมสเตอร์โอลิมปิกดีกว่า ต่อมาก็เป็นโดรน drop ซากุระนะครับตัวนี้ก็มีเมืองผุดนะครับมีเมืองผุดมี drop อืม drop และสุดท้ายก็เป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่เราก็คูณสี่นะครับอันนี้ก็เป็นจี้ที่ skill ใช้ได้นะครับแต่ก็หาตัวเล่นลำบากพอสมควรนะครับเพราะ skill drop กับโดรนเนี่ยมันบางตัวก็ใช้บางตัวก็ไม่ใช้นะครับและบางตัวก็มีเมืองแพงอยู่แล้วอาจจะไม่ได้เหมาะกับ skill ล็อกเมืองคูณไม่ใช่ล็อกเมืองคูณดิคูณสี่เพิ่มค่าบันทางคูณสี่เขาก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้ก็ไม่ค่อยนิยมกันนะหาตัวเล่นค่อนข้างลำบาก ต่อมาก็เป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับตัวนี้ก็รู้ๆกันดีนะเป็นจี้ meta ในทุกวันนี้นะครับเพราะมีการเอฟเฟกต์หกห้านะครับในเวอร์ชัน Dark นะแล้วก็มีการขังคุกสี่เจ็ดนะครับเป็นป้องกันที่ได้ใช้ในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีบัตรเชิญมาให้ด้วยนะครับช่วยโจมตีได้นะครับก็เป็นบัตรเชิญที่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรเชิญเพชรสีแดงเนี่ยตัวเนี้ยก็น่าทำมากๆนะครับอืมใครยังไม่มีก็ควรจะทำเก็บไว้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นบอร์ดทาสีกักขังนะครับตัวนี้ก็มีขังคุกในแถวมีทาสีบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็มียกเว้นค่าผ่านทางและย้ายไปพื้นที่ใกล้สุดภายในแถวนะครับสำหรับจี้นี้เนี่ยก็เป็นจี้ที่ดีจี้หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเอาไว้กันสายเรียกโรงแรมนะครับพวกไอริสพวกแกะพวกพระอภัยพวกเนี้ยนะครับมีระบายสีบ้านทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีเราลำบากมากขึ้นนะแล้วก็มีตัวอึดด้วยนะครับยกเว้นค่าผ่านทางนะถ้าทำ Dark ก็จำกัดสองครั้งนะครับก็ช่วยป้องกันให้เราตายยากมากขึ้นเวลาเจอสายเรียกโรงแรมนะแล้วก็มี skill โจมตีที่ยอดนิยมเข้ามานะก็จะเป็นขังคุกในแถวนะเออในยุคนี้ก็ทุกตัวเล่นขังคุกกันอยู่แล้วนะมันเป็น skill โจมตีที่แบบ meta มากๆเลยนะครับทุกคนใช้นะก็เป็นอีกหนึ่งจี้ทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนชอบความอึดถึกทนนะแต่อย่างที่ว่ามันเอาไว้ป้องกันสายเรียกโรงแรมนะถ้าเจอสายขโมยมาเบิลจี้นี้ก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมีได้ใช้แค่ขังคุกนี่แหละต่อมาก็เป็นราชาที่ถูกเนรเทศต้องห้ามนะก็มีเนรเทศนะครับสองครั้งมีป้องกันขังคุกนะครับและสุดท้ายก็มีป้องกันซื้อต่อนะสำหรับป้ายตัวนี้ก็แน่นอนสายวิกใช้นะครับพวกคาเมนอะไรพวกเนี้ยใช้ดีนะครับจัดเซตได้ง่ายนะใครที่เล่นคาเมนก็ สามารถปิดไปได้เลย ต่อมาเป็นสองเกาะลอยฟ้านะเป็นเกาะลอยฟ้าเพชรนะอันนี้กันเอฟเฟกต์อันตรายหกสิบนะครับเวอร์ชัน Dark ก็หกสิบแต่ว่าจะเพิ่ม skill เกาะลอยฟ้าเป็นแปดสิบนะครับอันนี้ก็เอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมเหมือนกันอีกอันก็เป็นเกาะลอยฟ้ามรกตนะครับก็มีป้องกันทาสีกับเกาะลอยฟ้านั่นแหละนะครับเลือกทอยหน้าหลังและย้ายในระยะที่ทอยได้สำหรับจี้นี้เนี่ยก็เหมาะกับคนที่ชอบความยืดหยุ่นนะครับกลัวสายวิกมาทาสีบ้านเราอะไรเงี้ยกลัวระเบิดนะครับเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมเฉยๆสำหรับจี้ตัวนี้นะหรือสายวิกบางตัวเนี่ยก็ใช้เกาะลอยฟ้ามรกตมันเหมือนเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมเฉยๆนะครับถ้าไม่ได้มีอะไรขาดเหลือเนี่ยตัวเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นนะครับนอกจากว่าในเซตคุณมีของที่จำเป็นเนี่ยครบแล้วนะและใส่เกาะลอยฟ้าตัวนี้มาเพื่อช่วยให้การเราไม่โดนทาสีบ้านนะครับเผื่อเจอสายทาสีอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะอันนี้ก็ไว้จัดเซตเพิ่มเติมนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับอยู่ที่เซตของคุณเลยนะต่อมาเป็นรองเท้าคำสาปนะครับ Dimension กุหลาบนะครับถ้าทำเวอร์ชัน Dark ก็มีเมืองแพงมาด้วยนะคูณสี่ถ้าจำไม่ผิด นะอันนี้ก็ถือว่าเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่จะเล่นสายล้มนะครับมี Dimension กุหลาบกับบ้านแพงก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้ได้ ส่วนอีกอันก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์อวกาศสุดน่ารักนะครับอันนี้ก็เป็นแปลนป้ายหยุดนะอย่างที่เรารู้ดีนะครับแล้วก็มีตกเมืองได้ตังค์นะสำหรับแปลนนี้เนี่ยณวันนี้มันก็มีแปลนที่ดีกว่าแล้วก็คือแปลนยมทูตนะครับก็แนะนำไปหาทำแปลนยมทูตดีกว่านะครับตัวนี้ก็ข้ามๆไปนะต่อมาสองอันสุดท้ายนะเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ drop อันนี้สายตีบอสก็น่าจะใช้ถ้าใครไม่มีคาถาซานต้านะไอ้บัตรเชิญ drop แล้วก็มีขังฟองนะตัวนี้ก็เอาไปใช้รอได้นะเอาไปใช้แก้ขัดได้อยู่นะครับมันเป็นบัตรเชิญที่มีสอง skill นะครับก็ถ้าจะเอาไปเล่นโหมดปกติเนี่ยหรือเล่นกับผู้เล่นด้วยกันนะก็อาจจะเสียเปรียบเขาเล็กน้อยนะแต่ถ้าเอาไปตีบอสก็ถือว่ายังแจ่มอยู่นะครับสำหรับบัตรเชิญ drop นะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะส่วนสุดท้ายก็เป็น jetpack ทาสีอันนี้ก็เป็นจี้ที่ไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะไม่ต้องมามองเลยโดยรวมจี้ที่เข้ามารอบนี้นะครับผมก็มองว่ามันเป็นจี้ที่แบบเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมนะครับไม่ได้มีอะไรที่แบบจำเป็นอะไรขนาดนั้นนะนอกจากบัตรเชิญเพชรสีแดงนะที่ skill ป้องกันมันได้ใช้ใน meta นี้นะและบัตรเชิญเนี่ยก็หลายตัวใช้นะครับก็อันนี้แหละน่าจะจำเป็นสุดนะครับส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เซตคุณเลยนะผมก็จะแนะนำจี้ที่ไม่ควรทำดีกว่านะเพราะว่าจี้ที่ทำได้มันก็มีเยอะอยู่นะไม่ควรทำก็จะเป็นไอ้หมวกเนี่ยนะครับคือป้องกันมันน้อยไปจริงๆนะใช้ออฟยังรู้สึกดีกว่าเลยนะไม่ประหยัดช่องจี้ด้วยนะส่วนอีกอันก็จะเป็นเตะ ก็คือมันมันมีตัวที่ดีกว่านะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องทำตัวนี้มานะอีกอันก็จะเป็นอันเนี้ยอันนี้ก็คงไม่ต้องแนะนำนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้วนะไปใช้จี้ตัวอื่นดีกว่านะถ้าจะเอาทาสีก็เนี่ยไอ้บอร์ดเนี่ยดีกว่านะเป็น skill ที่ใหม่และ skill เยอะนะครับประมาณนี้นะส่วนผมก็จะทำจี้ใหม่มาลองเล่นดูแล้วกันนะอยากอยากสัมผัสกับความเกรียนของ skill ทอยต่อนะครับเดี๋ยวลองปิดมาเล่นดูนะส่วนใครที่จะทำ dark นะครับในรอบนี้เนี่ยมันก็มีแม่สุ่มอยู่นะครับก็คือแปดกุญแจนะครับสามารถทำ dark ได้หนึ่งชิ้นส่วนใครที่มีตั๋วเที่ยวรอบโลกนะครับตัวนี้นะใช้ได้ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วที่เราจะใช้ตั๋วนี้ได้นะครับใครที่เก็บไว้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับดองไว้ไม่ได้แล้วมันจะหมดอายุแล้วนะเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วผมก็ได้มาพอดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำ dark ได้แบบฟรีๆเลยนะและแถมผมก็ได้เพชรมาเพิ่มด้วยนะ อยู่ไหนล่ะไอเทียบโลกนี่นะผมก็ได้เพชรมาเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอันนี้คือผลตอบแทนของการรอนะครับผมไม่ได้เร่งเลยนะสำหรับ ไอ ดี ลองนะบินไปเรื่อยๆนะจนครบนะผมก็ได้วัตถุดิบ dark มาฟรีแล้วก็ได้เพชรมาฟรีอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มหาจี้ใหม่กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับจะได้ทำ dark แบบฟรีๆนะครับสำหรับใครที่ยังเก็บตัวไว้นะครับใช้เลยนะเพราะว่ามันจะไม่มีโอกาสให้ใช้แล้วนะครับ สำหรับร้านค้ามีอะไรโอเค กล่องสุ่มจี้อยู่หน้าอีเวนต์นี้นะครับเป็นจี้ Pick up นะต้องเปิดแค่กล่อง Pick up เท่านั้นนะเปิดกล่องจี้ธรรมดาไม่ได้นะมันเป็นอีเวนต์ Pick up อืมส่วนร้านค้าอื่นก็ประมาณนี้นะ มีตังก็มาลองเลือกช็อปดูนะครับ แหมมีแสง อีโว มาด้วยนะ โหพื้นไฟนะครับ อย่างตึง โอเค เฮ้ยออฟยกเลิกกันเรียกนี่อุ้ยของดีนะวันนี้หกสิบเก้าบาทเองนะครับใครมีงบผมว่าจัดเลยคุ้มนะครับมาไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาซื้อเลยดีกว่า เปิดสักเท่าไหร่ดี อ่ะสักสองครั้งแล้วกัน สองครั้งก็ เก้าพัน นะครับ มา เปิดก่อน เก้าพัน ดูซิได้อะไรนะครับ และแน่นอนในอีเวนต์เดี๋ยวแป๊บนึงพาไปดูกล่อง Pick up ก่อนนะครับ อีเวนต์ Pick up อะทีเด็ดมันไม่ได้อยู่ที่ เอ่อจี้ที่เราจะเอากุญแจไปแลกนะครับทีเด็ดมันอยู่ที่นี่นะครับ ลุ้นของเทพที่อยู่ในนี้คุณดูมีแฮมสเตอร์ไอ้ไอ้นั่นด้วยอะไรนะโอลิมปิกนะครับเนี่ยราชาที่ถูกเนรกักขังจี้ดีนะครับดูแปนโอลิมปิก ยังเอาครับจี้ดีๆในนี้เยอะเลยนะเพราะฉะนั้นขอร้องละขอได้ของแถมหน่อยนะครับสำหรับการทำเว้นรอบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับจากกล่องของแถมจัดไป กล่องแรกเลย ถ้าใครได้อะไรดีๆจากการเปิดกล่อง Pick up ก็อย่าลืมมาอวดกันใต้คอมเมนต์นะครับใครทำอีเวนต์นี้บ้างเม้นมาเลยนะอันนี้อะไรวะ โอ้โหนึกว่าไอ้แมวกันเอฟเฟกต์นะครับดีใจหมด โอ้โห ผมเปิดฟาร์มแมวได้เลยนะได้มาสองตัวแล้ว ยังไม่ได้อะไรดีๆนะกุญแจยังไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ชิบหายมีแต่เกลือโอ้โหเอ้ยเอาลืมขายจี้อีก โอเคกุญแจมาแล้วสองดอกนะครับกับจี้กากากตัวหนึ่ง โอเค เกลือทั้งนั้นโอเคกุญแจมา อือหือ ยังไม่ได้ของดีนะครับ โอ้โหยังนะ ยังเกลืออยู่นะครับ โอ้โห ของแรยังไม่ออกเลยนะผมขอไอ้ ป้ายหยุดโอลิมปิกหน่อยแล้วกัน โอเค กุญแจก็ออกยากด้วยนะแล้วแถมจี้แบบ กากๆมันก็ออกมาเยอะเหลือเกินนะ ยังไม่ได้ของแถมอะไรดีๆเลยนะ โอเคกุญแจสามดอกถือว่าผ่าน อุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ยบอกแล้วความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ไอดีเรายังไม่มีพอดีเลยไอถุงมือเนี่ยเวอร์ชัน dark ด้วยนะครับเป็นไง เก้าพัน เนี่ยได้ไอเนี่ยคุ้มแล้วยังไม่ทันได้แลกจี้เลยนะครับอันนี้อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะถ้าคุณเปิดได้ไอจี้ rare ๆในเนี่ยสักจี้หนึ่งอ่ะคุณคุ้มแล้วนะครับคุ้มตั้งแต่ยังไม่ได้แลกจี้อ่ะนะเพราะฉะนั้นใครได้เลยดีๆมาเม้นเลยนะครับ อุ้ย ยังเอาอะครับไหนกุญแจได้เท่าไหร่วะ โอเคกุญแจเนี่ย เก้าพัน ปิดจี้ใดจี้หนึ่งได้เนี่ยสิบ สิบเก้ากุญแจก็คุ้มแล้วนะครับได้จี้แถมมาเมื่อกี้อีกอุ้ยตึงเลยนะครับ แต่เราขาดอีกเท่าไหร่วะมันใช้ยี่สิบห้าใช่ปะ ไอจี้ใหม่อ่ะโอเคยี่สิบห้าขาดอีกหก ซื้ออีกสิบกล่องน่าจะได้อยู่นะครับมา ใจจริงผมซื้อแบบสามก็ได้นะแต่อยากสุ่มต่อไงเออเผื่อได้อะไรคุ้มๆอีกนะครับ ก็หมดไปประมาณ หมื่นสามพันห้าร้อย ป่ะ หมื่นสามพันห้าร้อย ได้สองจี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ย มันคุ้มตรงนี้แหละนะครับอีเวนต์จี้ Pick up เป็นอีเวนท์ที่ผมแบบเสียเพชรมากที่สุดเลยนะ โอ้โห มีอะไรแถมอีกไหม ลุ้นลุ้นของแถมนะตอนนี้ไม่ใช่อะไรโอเคกุญแจเราน่าจะครบแล้วแหละ โอ้ยของแถมยังไม่มานะขออีกสักชิ้นหนึ่ง สักชิ้นหนึ่ง โอเค คนละรถแท็กซี่ใช่ไหมอันนี้โอเค อ่ะสองกล่องสุดท้ายแล้ว อุ้ยอุ้ย มาแล้วเห็นไหมจี้นี้เราก็ยังไม่มีนะครับเป็นมีดเรียกนะมีเนรเทศนะครับอุ้ยตึงนะครับเนี่ยคุ้มแล้ว อุ้ยเป็นอีเวนต์จี้ที่คุ้มมากเลยสำหรับคนดวงดีนะครับถ้าดวงซวยหน่อยก็ ก็ตามนั้นแหละนะครับอ่ะอุ้ยเราได้เกินมาเยอะเลยนะ เราได้มา ยี่สิบเก้านะครับเกินมาสี่ สุ่มทำ dark อีกอันหนึ่งดีไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราแลกรถบัสเบรกแตกมาก่อนเลยนะครับ อ่ะจี้เกียนอันนี้แล้วก็ทำ dark dark นี้ผมได้จากเอ่อ วัตถุดิบบินเที่ยวรอบโลกนะครับก็ทำ dark ฟรีเลยนะ อ๋อตึงนะครับอ่าเก็บไว้ก่อนนะ แล้วทำ dark เราขาดอีกสี่กุญแจนะครับ ผมอยากทำ dark ไอ้น่ะ ไอ้นกติดอะ เพราะผมมีนกติดอยู่นะครับหรือไม่ก็ก่อลอยฟ้าเพชรอะ มาเดี๋ยวเราสุ่มให้ดูอีกนะเนี่ยมันมือมากแล้วอ่ะเพชรเพชรจะหมดแล้ว เฮ้ยเพชรจะหมดแล้วผมได้ซื้อแบบสี่ร้อยแน่เลยอะ อ่ะซื้อแบบสี่ร้อยมาแล้วกันไม่พอซื้อแบบนั้นเลยนะครับ สามกล่องอ่ะซื้อสักสองกล่องแล้วกัน เก้าร้อย มา โอเคได้มาหนึ่งแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยได้มาอันเดียวจะปิด dark ได้ไหมเนี่ย อ่ะเราใกล้ได้แล้วเราซื้อทีละกล่องแล้วกันนะ โอ้โห ขาดอีกสองใช่ป่ะ จัดมาซื้อทีละกล่องนะครับ มาอีเวนต์นี้ใครทำอะไรบ้างครับก็ฝากคอมเมนต์ได้นะ โอ้โหกุกุญแจชิบหายเอ้ยเพชรเหลือพันเดียวแล้วซื้อได้อีกสองกล่อง แต่เราซื้อทีละกล่องไง เนี่ยเกลี้ยงเลยนะเวลาผมทำอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์จี้ Pick up เป็นอะไรที่แบบเกลี้ยงสุดแล้วนะสุ่มแล้วสุ่มอีกนะสุ่มได้ของแล้วก็อยากได้อีก เนี่ยแหละนะหมดของจริงนี่เหมาไปเลยนะ เราน่าจะซื้อหมดตั้งแต่ทีแรกเลยนะมาสุ่มทีเดียวมันๆนะครับ จัดไปโอเคครบพอดี ไม่ขาดไม่เกินนะครับ สองพัน ทำ dark คุ้ม คุ้มเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะผมสุ่มอาจจะคุ้มเลยถ้าผู้ชมอาจไปสุ่มอาจจะแบบอยู่ที่ดวงใครมันเลยนะวันนี้เราก็ คุ้มๆอ่ะนะครับไอดีเราเอาอะไรดีวะ อันนี้การเอฟเฟกต์มันเท่าเดิมอ่ะผมเอานกติดแล้วกันนะ นกติด โอเค อะไรวะเนี่ยอ๋อต้องไปถอดก่อน ใครที่ขึ้นแบบนี้ครับอย่าลืมไปถอดด้วยนะถอดใน tag mat อ่า tag mat เราไม่ได้ใส่นี่หว่าชิบหาย สงสัยมันอยู่ในเซตนะต้องไปถอดออก นี่เราใส่เซต Hunter พิวอยู่นะครับก็ถอดออกไป มีเซตไหนอีกไหมโอเคถอดออกหมดแล้วนะครับ ไปถอดก่อนนะถึงจะอัพจี้ได้นะครับนี่แบบนี้เลย โอเคเราก็ได้จี้มาแล้วประมาณนี้นะครับแลกให้ดูทำเว้นให้ดูนะครับใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมถอดจี้ก่อนนะก่อนจะอัปเกรด dark นะครับ บางทีเราอยู่ใน tag mat อะไรเงี้ย ประมาณนี้สุ่มให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูบทสรุปของเราดีกว่า โอ้โหตึงนะเนี่ยได้ ไอ้นี่มา เนี่ยเวอร์ชัน dark เลยนะครับ แล้วก็ไอ้มีดไอ้ไอ้มีดนั่นอยู่ไหนวะเนี่ย วันนี้เราหมดไปเท่าไหร่หมื่นหกป่ะหมื่นหกได้จี้ใหม่ได้นกติด dark ได้ไอ้สองตัวนี้โอ้โหคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วปกติหมื่นหกผมทำจี้ dark ได้จี้เดียวเลยนะโอเคสำหรับอีเวนต์นี้นะครับใครที่กำลังเล็งหาจี้ดีๆในรอบเนี้ยนะครับก็สามารถใช้เพจสุ่มหาได้เลยนะอีเวนต์นี้ก็แบบมีลุ้นของดีอะนะเผื่อคุณจะได้แจ็คพอตอะไรแบบดีๆแตกมานะครับเออมาสักจี้หนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ทำอะไรที่จริงข้ามก็ได้มันไม่ได้ออกง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่ดวงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีจี้อะไรต้องทำในอีเวนต์นี้ก็ข้ามไปได้โอเคสำหรับวันนี้ก็สุ่มให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวจี้ใหม่นะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วนะครับจี้ใหม่เนี่ยผมก็ว่าจะเอามาเล่นกับ Hunter Pew นะครับนี่ใส่เซต Hunter Pew นะแล้วก็อาจจะเล่นกับเพจโคนะครับเชิญอีกาทอยต่อเชิญอีกาเนี่ยอุ้ยตึงอยู่นะนะครับเดี๋ยวเอาไปเล่นกับโครด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามาจัดเซตเล่นกันนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครทำเว้นก็โชคดีนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย